พี่อิงฟ้าวราหะค่ะทุกคนที่ก็มีเรื่องนะคะมาให้ตอบแทนน้องๆอีกแล้วจ้ะเพราะว่าไม่นานมานี้นะคะ หมอแจนกับน้องโซแบมเนี่ยเขาไปออกงาน แล้วก็มีหลาย ๆ คนก็ตั้งข้อสังเกตนะคะ เกี่ยวกับรูปร่างของน้องเอ๊ะดูเปลี่ยนไป ดูมีน้ำมีนวลมากขึ้นค่ะทุกคนค่ะ แล้วเมื่อวานนี้เนี่ยได้เจอพี่อิงฟ้านะในงานเปิดตัวซีรีส์ฆาตกรรมจำไม่ได้ ก็เลยต้องไปถามถึงเรื่องนี้กันสักหน่อยนะคะ รวมถึงในเรื่องของซีรีส์ด้วยจ้า เจ้าตัวเขาบอกว่าเขาพลิก character เลยแม่
ครับ
นะคะ เพราะว่ารับบทชื่อผิงเป็นร่างทรง แถมยังมาเป็นแนวแบบ comedy ด้วยนะคะ จะงานหินสำหรับพี่ฟ้าขนาดไหน จะสนุกสนานอะไรยังไง เดี๋ยวไปติดตามกันเลยค่ะ
หนูลุ้นเพราะว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งผลงานที่แฟนคลับน่าจะรอคอยกันแหละ เพราะว่าเขาก็เห็นตอน teaser เล็กๆแล้วว่าเป็นร่างทรงอะไรเงี้ยซึ่งเป็นร่างทรงในเวอร์ชั่นที่พูดตรงๆว่าเรื่องนี้ก็คือไม่มีอะไรต้องห่วงเลยหนึ่งไม่ห่วงเรื่องacting ที่เราเล่นไปเพราะว่าใส่สุดมากเรื่องของ comedy การ over acting ต่างๆ หรือว่าไม่ห่วงสวยด้วยตลกค่ะ แล้วก็เรื่องนี้คือหนูเหนื่อยเป็นเรื่องที่หนูเหนื่อยมาก เพราะว่าจมูกบานทั้งเรื่องเขาต้องกั้นขำหน้าแบบเข้าซีนกับทุกคนคือทุกคนเขาเล่นกันแบบโหรับส่งกันดีมากๆหนึ่งในดวงใจคือหทัยค่ะ
อะไรนี่คือตัว
หทัยพี่พลอยอะไรอย่างเงี้ย
ตัวตึงเลยใช่ไหม
ใช่ใช่เขาจะมีมุกตลกธรรมชาติอะไรที่แบบมันไม่ได้อยู่ใน dialogue ที่เราเตรียมกันไว้ มันจะเป็นแบบ magic ที่เราแบบอยู่ๆเขานึกจะเล่นขึ้นมาแล้วเราก็เอางี้เลยเหรอหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ต้องกั้นขำกันไป แล้วก็คือฉากที่เราจะต้องแบบคิมิโนโตะอะไรเงี้ยมันก็น่ารักดี มันก็มีความแบบแปลกใหม่ที่แบบว่าเออน่ารักน่ารักหนูว่าซีรีส์เรื่องนี้จะเป็นซีรีส์อีกเรื่องนึงที่หนูแบบรักมากๆ ก็อยากให้ทุกคนแบบติดตามดูสนุกสนุกค่ะ มันจะมีอะไรให้เราได้คาดเดาไม่ออกว่าแบบต่อไปมันจะเป็นยังไงมันจะเป็นยังไง อบอุ่นมาก แล้วก็ไม่คิดว่าอีกทวีปหนึ่งคือขั้วหนึ่งฟากหนึ่งของโลกอ่ะจะมีคนรู้จักเราแล้วก็ชื่นชอบเรารักเราขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งทุกคนก็ให้การต้อนรับที่อบอุ่นมากๆเลย เสียน้ำตาไปเยอะอยู่กับวันที่เรา meeting เพราะว่าเรารู้สึกว่ามันยากกับการที่จะได้เจอกลุ่มแฟนคลับ ที่มาหาเราที่บราซิลที่เม็กซิโก เพราะว่าขนาดเราเดินทางไปแบบขาไป 30 ขากลับ 30 ชั่วโมงอย่างเงี้ยบนเครื่องที่มันแบบทรหดมากเราก็เลยย้อนนึกกลับไปอ๋อทุกอีเวนต์ก่อนหน้านี้ที่มีแฟนคลับบราซิลแฟนคลับเม็กซิโกมาหาเราที่ประเทศไทยอ่ะมันเหนื่อยอย่างนี้นี่เองกว่าเขาจะได้มาเจอเรากว่าเขาจะได้มาหาเราที่อีเวนต์รวมถึงค่าตั๋วที่แพงมากๆเพิ่งรู้ว่าไปเม็กซิโกบราซิลแค่ eco อะค่ะก็ประมาณแสนกว่าบาทแล้วอ่ะ หนูก็น้ำตาแตกเลย เพราะเราแบบว่ามันก็แปลกเนาะโดยส่วนตัวเนี่ยเราก็เป็นคนพูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยเก่งด้วย ในการ live ในการอะไรก็แล้วแต่ที่มีการสื่อสารคือได้คุยกับ inter fan ค่อนข้างน้อย แต่เขาก็รักเราเหลือเกินเอ็นดูเราเหลือเกินอะไรเงี้ยมีค่ะเดือนกันยาก็จะมีไปฝรั่งเศส สเปน บาร์เซโลนาใช่ไหมคะแล้วก็มีอังกฤษค่ะ3ที่10วันได้เห็นค่ะ ก็เห็นคลิปที่ทุกคนลงกันนั่นแหละนะคะ ก็ ไม่ว่าจะเป็น ตัวแจนหรือว่าโซแบมอะไรเงี้ยคือในองค์กรเราก็พอรู้ถึงปัญหาสุขภาพของแต่ละคน ก็สิ่งที่น้องเขาพูดแหละบางทีมันอาจจะมีช่วงที่มันไม่ได้มีงาน มันไม่ได้มีอะไรก็ enjoy กับการกินบ้างหรืออะไรบ้าง เพราะว่าความชอบของคนเราอะเนาะมันก็จะมีแบบไม่เหมือนกัน ตัวน้องเองเขาอาจจะ happy กับการที่ได้ทานของอร่อยๆหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะทุ่มเทไปทางด้านการเรียนด้วยอะไรด้วยที่เห็นว่าตอนนี้ก็กำลังจะกลับไปเรียนด้วย ก็เลยอาจจะเหมือนแบบทำให้ไม่ได้โฟกัสที่เรื่องของสุขภาพมากเท่าไหร่แต่ว่าคิดว่าในองค์กรก็มีการตักเตือนกัน แต่ว่าก็ใช้คำพูดในการตักเตือนที่พยายามจะ ถนอมน้ำใจกันให้ได้มากที่สุดอะไรเงี้ยเพราะว่าเวลาคนน้ำหนักขึ้นคงไม่มีใครมาชอบว่าแบบอ้วนขึ้นมาเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยคงไม่มีใครชอบ เราก็ต้องใช้คำพูดที่เรารู้สึกว่าโอเคทำยังไงให้น้องอยากรักษาสุขภาพตัวเองแล้วตัวเขาเอง happy ด้วยไม่เครียดจนเกินไป เพราะว่าถ้ายิ่งไปเจอคำพูดที่แบบ อ้วนลดเลย อาจจะทำให้ลดได้ก็จริงแต่สุดท้ายมันโยโย่ไงส่วนตัวยังไม่ได้คุย แต่เห็นว่ามีน่าจะเป็น boss แล้วก็ AR อะไรเงี้ยได้มีการคุยกับน้องไปแล้วอะไรเงี้ยค่ะไม่อยากทำให้เขาแบบยิ่งกดดันเข้าไปใหญ่ ซึ่งเอาจริง ๆ ส่วนหนึ่งก็มาจากมุมกล้องด้วยนะ เพราะว่าตัวจริงน้องก็ไม่ได้ไซส์เท่าในคลิปที่ทุกคน เห็นก็แต่ตอนนี้ก็เห็นว่าค่อยๆแบบปรับปรับปรับแล้วก็ลดลงเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะก็ให้เขาแบบโฟกัสอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วก็รักษาสุขภาพจิตสุขภาพกายให้ดีก็พอแต่ว่าไม่ใช่ว่าให้ปล่อยนะ ก็ต้องอยู่ในเกณฑ์ ที่เรามองว่าเมื่อเราให้น้องกลับมาทำงานก็ต้องพร้อมใช้เสมอ